ย่อมา ตอนนี้แม่จะเป็นลมแล้ว
พอจะผูกหัวมาลูกละมา
สบายดีพี่น้อง ป้าหิวจนสั่น จนสิสามโมงค่ะก็สิกินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย ใส่ลูกสาวซะเลย จนมือสั่นพุมันบ่คิดอยากพี่น้องตอนตอนเที่ยงน่ะ ย่อหม้อน้ำข้าวปุ้นใส่ลูก กับถ้วยกับถ้วยกับอัน
อืม
มันมีถ้วยอยู่แล้วบ่นะหั่นน่ะ สบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อพี่น้องจ้า เห็นกันทางหลังยายมั่งแหละ บ่ต้องอวยมาเด้อ มามา โอ้โห ก่อนอื่นก็ขอบใจบ่าวมีบ่าวบอยพี่น้องจ้า มาเบิ่งน้ำข้าวปุ้นนำกัน วี น้ำปลานิลเน้นๆค่ะ
เฮากินเฮาได้กินแต่ปั้นมัน
ขอบใจบ่าวมีบ่าวบอยเนาะ ที่หูใจเฮา เป็นแนวใดก็บ่ลืมเนาะก็น้องนี่ได้พี่น้องเอ้ยบ่ลืมกัน บ่ถิ่มกันพี่น้องยามลำบาก เจ๊ตวนเขามาส่งให้
แม่บ่เป็นแม่นี่เฮาก็จะไปช่วยทุกปีอยู่แล้ว
คันยายมั่งบ่เป็นอันนี้อุ้ยเฮาไปซอยทุกปีหั้นแหละพี่น้องบ่เคยขาดเนาะ เฮาไปซอยเพิ่นแล้วเพิ่นเรียกว่าเพิ่นเบิดน้ำเพิ่นก็มาซอยเฮา ขอบใจเพิ่นหลายๆแนวแซ่บเนาะ บ่าวมีเฮ็ดแล้วก็ เพิ่นรู้แนวเฮามักโทรไปเอาอยู่เรือนบ่าวมี แต่ เอฟ ซี เพิ่นเม้นมาถามว่าบ่าวมีเป็นญาติหยังกับเจ๊สายแดก เป็นญาติกันคือแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย เป็นญาติกันแต่ว่าบ่าว แม่บ่าวบอยกับแม่เฮาน่ะเป็นเอื้อยน้องแท้ๆกันเนาะ เอฟ ซี ผู้เพิ่นเข้ามาติดตามใหม่เพิ่นก็บ่รู้เขาไปถาม
แม่บ่บ่นี่เป็นน้องสาวหล้า
น้องสลาของยายมัง แต่ว่าพ่อแม่ของยายมังมีลูกสิบสามคนเนาะ แล้วก็เสียเบิด เหลือแต่ ยายมังคนเดียว
ไปสิรอดฟัง
รอด อยู่นำเฮาฮอดร้อยปี ข่มใจกินยาน่ะลง ลูกก็บ่จักแนวสิรักษาเลยบ่จักทาง เอฟ ซี เพิ่นก็เม้นมาว่าให้เอาไปรักษาอยู่ฝั่งไทย เพิ่นสิไปแนวใดได้พี่น้องเอ้ย เหลือแต่หนังโทมกระดูก ซื้อนั่นซื้อนี่มาให้กิน กินบ่ได้แล้ว กินแล้วก็อยากหากออกมา กับช่วงบ่อยากหากก็กินได้บ่หลายได้เทื่อคำสองคำ งัดข้าวปุ้น ฝีมือบ่าวมี น้ำยาปลานิลพี่น้องเอ้ย มาเด้อยายมัง กินแล้วก็แข็งจะรอ
แล้วคืออะไร
นี่เด้น้ำกันนี่นะ ถ้วยเปล่าบ่น่ะ เอากระปุกเปล่าไม่ไปเถานะ เรากินบ่ได้บ่น้ำนี่แม่
ผม
น้ำปลานิ่นได้ได้ กินบ่ได้จักดีเลย
ผมเขาพูดอยู่บนดินนี่ ร้อย
อืม
ผมเขาพูด
อืมเอาเท่กันแล้ว นี่เอาทงยางไอ้ลูก มันมีถั่วเปล่างั้นเราไปกินกับน้ำปลาบ่
อืม
แม่เฒ่าเฮือนไก่ก็กินตอนมันกินน้ำมันบ่ได้
เรื่องท้าไม่เท้าไป
เฒ่าตั้ง เฒ่าตั้ง จะกินได้อยู่บ่น้ำกระปุ้นน้ำปลานิ่นนี่ ฮะ เอาไปให้พ่อใหญ่จ้ะลูกเอา
เอามาถุงยางไหม
อืมเอาถ้วยมา เอาตอนมันเสร็จเอาตอนมันใส่ถุง พ่อใหญ่กินได้ว่าซั่นแต่แม่ใหญ่กินบ่ได้ อืมอมอมหูดอมหูดแล้วกัน อมหูดแล้วก็เฮาก็บายตอนมัน
ไม่
<laughs>
เอาถ้วยให้เลย
ถ้วยต้นนั้นได้สะ
มันเป็นถ้วยถ้วยแค่ เอาผสมกันแสบได้ไหม
อืม น้ำปลานิ่นคือกัน
เลือกเต้ชีวิตคือของข้าพเจ้า
เราไปกินเลย
อ่ะ อืม <coughs> เอาอีกแป๊บนึงอ่ะ ไอ้เท้าเรากินแต่กระปุ่นเปล่า ไอ้เท้าเรากินตอนมัน แบ่งกันกินพี่น้องเอ้ยเขาแบ่งมาแล้วก็แบ่งต่อเนาะได้ได้แหละ พี่น้องเอ้ยบอกกี่ทีเดี๋ยวความกิน
คุณเคยกินมาจ้า
เราได้แล้วก็แบ่งมาให้ แนวอยู่แนวกินกับพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ลูกหลานเราหามาให้นะเพราะว่าผู้เฒ่าหากินบ่ได้แล้ว ลูกหลานหามาให้แล้วก็เฮ็ดกินเองก็แบ่งมา ก็ลูกไผ่ลงเทพแล้วลูกไผ่ผู้หนึ่งก็ออกเฮ็ดนา ตะกี้นี่พาไปอาบน้ำ อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า
มามาก็ห้องอยู่เลย
เอามาก็ฮอดอีกแล้ว
นี่มันแบบภาษาตอน
หึ
นี่แบบฟ้าตอน
อืม
คือ
เที่ยงห้าสองโมงสามโมง ฝีมือบ่มีบ่เคยตก อีหล่าบ่กินอีกบ่
เฮากินละสอง
บ่ไก่กับ
เฮากินละสองถ้วยแล้ว
บ่ไก่น้อยก็ไล่ขามเงินไปน้อง มันหายมันห้องมันอยากเลาะ
โอ้ยคงเคยลงดินดินนะคะมันเป็นเฮ มันก็ห้องว่าว่า
เคยเล่นดิน คันป้าให้เล่นเล่นขี้ดินน่ะอยู่เบิดมื้อ เล่นแล้วก็หว่านสระ
โหละ โหลายบาทเลย หมูลายแล้วลูกหนึ่งลูกห้าลูกหก ลูกแปด
เมื่อคืนนี่แม่ใหญ่เขียวก็มาเล่นนำ จนสิสิบโมง กลางคืน ไปยังเฮ็ดก็บ่ได้
ลงลงต่อพ่อปุ่นก็ไม่จะลูกคน
แล้วแม่งโตซองโตเฮ็ดสองสามดอกมาป่นกินเช้าไปน้องกันมื้อเช้า กลางคืนกลางเว้นนั่งพังนอนพังเสียงท้องยายมัง โอกเอกโอกเอกลางเทื่อก็คือเสียงคือเสียงผ่าห้อง
ไม่ได้ไม่เชื่อ แล้วเอาเพื่อนเล่นมา อะไรเพื่อน เพื่อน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  ละ น้ำมาละ
น้ำโชว์ไปละ
ถ้าเป็นหนูเจ้า
น้ำมันถังอ่ะ
ก็คือว่าจะพูดละ
แม่
ฮะ
แม่
คือบ่ฮับ
รู้ฮะ
บ่มีนี่
เบิดอีกเลย
อืม เรื่องเด็กเลย
แม่จะไม่ไหวแล้วนะลูก แม่ไม่มีเงินเติมเน็ตให้แล้วนะ
บ่มีเน็ตก็ฮับมีได้ มีมีเน็ตก็ฮับมีได้
เกือบบ่เบิดพี่น้องนะ
ที่นั้นเบิร์ดทำไมจะคอยนะ ปั่นแม่อ่ะ
บ้านแดงแล้วมันก็ลงหน้าหมดแล้ว
ปั่นแม่จะเอาลงไปใหม่ ปั่น ปั่นแล้วก็
ข้าวบ่ต้องพี่น้องเอ้ยมีแต่กระปุ้น กินข้าวเที่ยงกินแต่กระปุ้น เกือบสามโมงเหมือนสามโมงแล้วมัน อืม เสร็จขึ้นลูก อืม แห่น้ำ
ที่แห่นี่แม่นะเดี๋ยวที่ที่จะเนียม
ที่ยังคือจะเงียบไปคือ คือเรื่องก็เลย อืม
นะมาสุด
เออ แซ่บพี่น้องแซ่บ
ไปเมื่อเรา
ใช่แล้ว
แซ่บแห้ง แม่โทรถามลูกชายเหรอ มันกินข้าวอีก
สวัสดีปาลูก
อือหือ <coughs> ได้อิ่มไปสองมื้อสามมื้อแหละสาวคอนเอ้ยน้องไม่เอ้ยใจละลายบ่มีบ่บอย เดี๋ยวบุญละลาย
เป็นยังจะคือห้องสุดตัว
ชื่อแล้วก็สาคอนเลย ชื่อลี่ก็ได้ ชื่อเล่นก็บ่มี พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง หึบ่เผ็ดคือแสบซบวะ ขอบคุณทุกๆท่านทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์คำติชมพี่น้อง บ่ได้กินข้าวกระเพาะสิขึ้นเด้อบ่จ๊ะ